เฮลั่น กระทรวงการคลังเผย ใครรอเงิน 5,000 บาทอยู่ เราไม่ทิ้งกัน หากขึ้นสถานะนี้ อยู่ระหว่างการปรับปรุง พรุ่งนี้มีข่าวดี มีรายงานว่านะครับ เมื่อวันที่ 12 เมษายนนะครับ นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าขณะนี้ จ่ายเงินให้กับประชาชนที่ผ่านการพิจารณา ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐไปแล้วคนละ 5,000 บาท จำนวน 1.4 ล้านคนแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 3 ของการจ่ายเงิน ซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ โดยคาดว่าภายใน 11 เมษายนจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาล็อตแรกได้ทั้งหมด 1.4 ล้านคน หลังจากนั้นนะครับจะเริ่มดำเนินการล็อตต่อไปนะครับในวันที่ 13 เมษายนนี้นะครับ แต่จำนวนผู้ที่ได้รับเงินนะครับ ดังกล่าวยังไม่ค่อยชัดเจนนัก แต่ยืนยันว่าเตรียม รายละเอียดเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ โดยล่าสุด มีจำนวนผู้ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ จำนวนกว่า 26 ล้านคนแล้ว มียอดยกเลิกการลงทะเบียนไปกว่า 6-7 แสนคน โดยทางธนาคารกรุงไทยนะครับ เปิดให้ผู้ลงทะเบียนที่กรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ครบถ้วนหรือไม่ชัดเจน ให้สามารถส่งข้อมูลเพิ่มเติมกลับมาได้อีกครั้งนะครับ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ดูแลระบบ จะส่งข้อมูลกลับไปให้ผู้ลงทะเบียนให้ข้อมูลกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพิจารณาว่าตรงตามเงื่อนไขนะครับ หรืออย่างไร รวมถึง 11 เมษายนจะดำเนินการส่งข้อสรุปนะครับ แจ้งให้กับบุคคลที่ลงทะเบียนแล้ว ไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรองจนกว่าจะครบ นายธนกรกล่าว นายธนกรยังกล่าวอีกว่านะครับ นอกจากนี้เน้นย้ำว่าบุคคลที่ไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลนี้นะครับ อยากให้รออีกสักระยะหนึ่ง เนื่องจากรัฐบาลได้เตรียมออกมาตรการ ผลกระทบจาก โควิด -19 นะครับ เพื่อมาช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกนะครับ แต่รายละเอียด ยังไม่ชัดเจน จึงยังไม่สามารถบอกได้ แต่เบื้องต้นนะครับ ต้องมีออกมาอย่างแน่นอน เพราะงบประมาณได้เตรียมไว้พร้อมหมดแล้ว ล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ได้มีชาวโซเชียลนะครับ ได้ มีการพูดคุยสอบถามถึงสถานะนะครับ เป็นจำนวนมากว่ากรณีขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน ทั้งที่ไม่ได้เข้าไปแก้ไขข้อมูลอะไร แปลว่าอะไรนะครับ ขณะที่สมาชิกบางท่านนะครับ แชร์ภาพว่า หากขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุง สถานะการลงทะเบียนของท่านนะครับ จะแปลว่า ผ่านนะครับ ซึ่งต้องรอรับเงินเลยนะครับ ในส่วนนี้ ถัดมาจะเป็นสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ก็แปลว่าท่านต้องรอการตรวจสอบก่อนนะครับ สถานะถัดมาคือไม่สามารถทำรายการต่อได้ จะแปลว่า ให้ลงทะเบียนใหม่นะครับล่าสุดกระทรวงการคลังนะครับออกมาเผยข่าวดีนะครับสำหรับคนลงทะเบียนไปแล้วขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านนะครับให้รอวันจันทร์ที่ 13 เมษายนนะครับนั่นเองเตรียมรอรับข้อความเงินเข้านะครับได้เลยครับชาวเน็ตบ่นระงม วืดเงินโควิด 5,000 บาทจวกระบบแปลงอาชีพจากแคดดี้กลายเป็นนักศึกษาแดนเซอร์เป็นนักธุรกิจ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับวันที่ 12 เมษายนในเว็บบอร์ดและพื้นที่โซเชียลมีเดียนะครับมีประชาชนจำนวนมากนะครับร้องเรียนมาว่า ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทแต่ไม่ได้เงินนะครับโดยระบบคัดกรองระบุว่าไม่ได้อยู่ในข่ายแรงงานอิสระที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ขาดรายได้นะครับ กรณีที่ วิจารณ์กันมากได้แก่ คุณแม่ลูกหนึ่งวัย 30 เศษนะครับ ยังชีพด้วยเงินจากทิป จากอาชีพแคดดี้สนามกอล์ฟนะครับซึ่งถูกสั่งปิดไปแล้วแต่เมื่อลงทะเบียนรับเงินนะครับ ระบบคัดกรองกลับบอกว่าเป็นนักศึกษาไม่อยู่ในข่ายรับเงินเยียวยาซะงั้น นอกจากนี้ยังมีคนแชร์นะครับว่าเป็นแดนเซอร์วงหมอลำถูกคัดกรองว่าเป็นประกอบธุรกิจซะงั้นนะครับ ช่างตัดผมกลายเป็นเกษตรกร รับจ้างเย็บผ้าไม่มีประกันสังคมกลายเป็นเกษตรกรขายของตลาดนัดระบบคัดกรองระบุว่ายังทำอาชีพได้อายุ 28 อาชีพทำเล็บเป็นเกษตรกรซะงั้นในคอมเมนต์ร้องเรียนเหล่านี้นะครับแสดงความสงสัยว่าการคัดกรองระบบ AI หรือปัญญาประดิษฐ์มีความน่าเชื่อถือแค่ไหนเพราะคัดกรองในลักษณะตัดสินขณะที่ผู้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยากำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสและหลายรายนะครับกล่าวว่า หากไม่ได้เงินเยียวยาก็ต้องขอไปตายเอาดาบหน้าโดยหาทางค้าขายสร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัว และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับอายุ 53 แล้วมันบอกเป็นนักเรียนมั่วมากค่ะ ยิ่งนานยิ่งเห็นความทุเรศจากการทำงานของรัฐที่ไม่ได้มีความจริงใจช่วยเหลือประชาชนจริงๆคนที่ศรัทธาก็ไม่ลืมหูลืมตาอยากบอกว่าแหกตาดูมั่ง มันทำอะไรที่ดีขึ้นบ้าง ตั้งแต่ทำงานมาโกงหน้าด้านๆตั้งแต่ผลเลือกตั้งมาแล้ว ถัดมานะครับเนี่ยพอระบบประมวลผลผิด ก็ต้องออกมาแก้ไขออกมาแถลงข่าวอีกไงล่ะซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อน เพื่อนทรยศกันต่อไปอีกยาวค่ะ AI เอียงวะ ถัดมานะครับทำอาชีพค้าขายอยู่บ้านไม่ได้เป็นเกษตรกรมีใบประกอบการพาณิชย์ถูกต้องแต่ระบบบอกว่าเราเป็นเกษตรกรไม่ได้รับสิทธิ์มันเอาฐานข้อมูลอะไรมาตัดสิน AI หาเหวอะไรของมัน ที่ดินสักผืนเท่าฝ่ามือยังไม่มี ถัดมานะครับ เปิดร้านค้าแผงลอยหาบเร่ หมายถึงขายของข้างถนน ก็ร้านตัวเอง บอกเราเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็เป็นเจ้าของสิ ค่าเช่าก็ต้องจ่าย ขายของก็ไม่ได้ ข้าวก็ต้องกินไหม เจ้าของกิจการมันจะใหญ่โตอะไรขนาดนั้นล่ะ แค่ร้าน ริมฟุตบาทหือ ถัดมานะครับ เราก็ไกด์ค่ะ 10 ปีแล้ว เสือกเรียนต่ออยากได้ปริญญาแบบคนอื่น บอกกูเป็นนักศึกษา ไม่ให้ซะงั้น เราไม่ทิ้งกัน ทิ้งกูซะแล้ว นี่ก็เป็นบางส่วนนะครับของเสียงตอบรับจากประชาชนที่ขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากทางรัฐบาล
สส.ฝ่ายรัฐบาลเสนอวิธีการแจกเงิน 5,000 บาท ควรมีไม่ถึงแสนเอาไปเลย เทพไท สส.พรรคประชาธิปัตย์ชงรัฐบาลเปลี่ยนวิธีการแจกเงิน 5,000 บาทเยียวยาโควิด -19 ให้คนไทยทุกคนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ เอาเกณฑ์คนมีเงินในบัญชีไม่เกินแสนบาท เมื่อวันที่ 12 เมษายน นายเทพไทเสนพงศ์ สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของรัฐบาลว่า ถ้าดูจากตัวเลขผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 25 ล้านคน ทางกระทรวงการคลังต้องคัดกรองและแยกแยะออกเป็นแต่ละประเภทตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ให้เหลือเพียง 9 ล้านคน แม้ว่ากระทรวงการคลังได้กำหนดประเภทอาชีพ ผู้ได้รับการเยียวยาที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกหลายอาชีพที่ตกหล่นไม่เข้าเงื่อนไข แต่ได้รับผลกระทบจึงออกมาเรียกร้องตามที่เป็นข่าว เช่นกลุ่มคนขับสามล้อ กลุ่มดารานักแสดง กลุ่มศิลปินพื้นบ้าน กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มอสม.กลุ่มพระภิกษุสงฆ์ และกลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่ม จึงทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้นแล้ว เหมือนกับรัฐบาลเลือกปฏิบัติต่อคนไทยในบางอาชีพ คนที่ถูกคัดกรองออกอีกจำนวน 16 ล้านคน ย่อมเกิดความไม่พอใจกับรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงทำให้มีการออกมา เรียกร้องทวงถามความเป็นธรรมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระทรวงการคลังก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบและอธิบายเหตุผลเป็นที่น่าพอใจ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและการเลือกปฏิบัติของกลุ่มอาชีพ จึงอยากเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้กับรัฐบาล ให้การเยียวยาผู้คนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยไม่เลือกสาขา อาชีพแต่จะเน้นไปถึงผู้ได้รับความเดือดร้อนที่ไม่มีอันจะกิน ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยขอเสนอให้รัฐบาลเยียวยาให้กับ คนไทยทุกคนเดือนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3-6 เดือน ซึ่งจะใช้วงเงินงบประมาณใกล้เคียงกัน โดยมีการกำหนดคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นคนไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งโตพอที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองได้ และต้องหารายได้เลี้ยงชีพด้วยตนเอง 2. เป็นคนไทยที่มีบัญชีเงินฝาก ในธนาคารต่างๆ รวมยอดเงินทุกบัญชี มีเงินไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีเงินเก็บไม่มากพอที่จะดำรงชีวิตได้ในระยะเวลา 6 เดือน 3. เป็นคนไทยที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารใดๆทั้งสิ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีเงินเก็บ สำหรับการเลี้ยงชีพ และไม่มีรายได้เหลือพอที่จะใช้จ่ายกับธนาคารได้ ถ้าหากว่ารัฐบาลใช้หลักเกณฑ์ 3 ข้อนี้ และใครมีคุณสมบัติตามเงื่อนไขนี้ รัฐบาลก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก ของผู้นั้นได้ทันที ไม่ต้องมาวุ่นวายกับการคัดกรองคุณสมบัติ การให้เสียเวลาของราชการ เพราะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว โดยสามารถตรวจสอบรายชื่อจากทะเบียนราษฎร และบัญชีเงินฝากกับธนาคารต่างๆ ภายในประเทศที่มีระบบออนไลน์หรือเครือข่ายเชื่อมต่อกัน จะมีการถกเถียงหรือข้อสงสัยในเรื่องที่ข้อมูลคุณสมบัติความเหลื่อมล้ำของผู้ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงอยากจะเสนอให้รัฐบาลเปลี่ยนแปลงวิธีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ หรือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของรัฐบาลเสียใหม่ และยังไม่สายเกินไปที่จะทบทวนวิธีการเยียวยาดังกล่าว ซึ่งส่วนตัวเห็นด้วยและสนับสนุนให้มีการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ทุกคน ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้อย่างเต็มที่นายเทพไทกล่าว